ว่าเอาไว้มิตรภาพเขายกให้อาแต่ว่าอาไม่ใช่เป็นคนอย่างงั้นนะอาเนี่ยรักมาเฮซีคนเดียวส่วนนอกนั้นเนี่ยก็อยู่แบบปราศจากการถูกเนื้อต้องตัวกันเราก็เลยมาเข้าใจอาของเราว่าโอ้ท่านก็นยังมีท่านก็นยังมีคุณสมบัติอยู่พอจากนั้นเป็นต้นมาก็ปรากฏขึ้นมาว่า เมสีสิบห้าตนนี้นี่ท่านก่อให้ให้ทายาเกิดขึ้นกับไมเหสีเอกของชัยวร,รมันที่เจ็ดโดยการทำยังไงก็ได้ให้เมสีทำยังไงก็ได้ให้ชัยวร,รมันที่เจ็ดท่านเป็นหมันแล้วก็จะได้มีมีคนสืบทอดบัลลังก์ของราชวงศ์บกเมืองขอนคร ต่อปรากฏขึ้นมาว่า,วาการทำพิธีสาบแช่งในครั้งนั้นเนี่ยทำให้พระเจ้าชัยวร,รมันทีเชตนั้นเนี่ยเป็นมันจริงๆมีมเฮสีมาตั้งสองร้อยกว่าคนนางสนมบอกก็ปรากฏว่าไม่มีใครให้เขาเรียกว่าให้ลูกได้แต่พอถามชัยวร,รมันทีเชตจริงๆอะ่ะถามว่าทำไมหาถึงม,มีเมียเยอะแยะขนาดนี้ ท่านบอกว่าโอ้ยใช่นิดรักเอาไว้มิตรภาพเขายกให้หาแต่ว่าอาไม่ใช่เป็นคนอย่างนั้นนะอาเนี่ยรักมาเฮสีคนเดียวส่วนนอกนั้นเนี่ยก็อยู่แบบปราศจากการถูมเนี้าต้องตัวกันเราก็เลยมาเข้าใจอาของเราว่าโอ้ท่านก็นยังมีท่านก็นยังมีคุณสมบัติอยู่ พอจากนั้นเป็นต้นมาก็ปรากฏขึ้นมาว่าเรือสีสิบห้าตนนี้นี่ท่านก็ลงออกมาจากป่าสิบห้าตนนี้นี่ท่านก็ลงออกมาจากป่าแล้วก็มานั่งปรึกษาหาเรือดันรรดครับอำมาตย์ทั้งห้าเขาเรียกว่าแม่รับว่าถ้า แม่ทับเนี่ยจะทำการสาบแช่งเนี่ยก็ได้ไม่คัดสัทธาเราจะเป็นบุคคลผู้ส่งขอแต่เราเนี่ยจะไม่ขอสาบแช่งนะก่อปรากฏขึ้นมาว่าฤาษีเปิดทางอย่างนี้แล้วเนี่ยก็ฤาษีก็บก,กำหนดหาเลิกหายาม เขาก็เลยเอาปราสาทตาสล็อกก็กทมนี่แหละมาเป็นเครื่องบูชายานันทำให้การสา์แช่งเนี่ยดีขึ้นทีนี้พิธีการสา์แช่งนี้เนี่ยแต่เราก็ไม่รู้หรอกนะช่วงนั้นทั้งนี้เนี่ยนอนอยู่ในปราสาทไอนอนอยู่ในวันพิมาย มันก็มีไอ้ลูกน้องของอัมมาเนี่แหละห้าคนนี่ะมันก็มาพอแต่ชายประมันทีเจ็ดทําสวรรคตเราก็เลยคิดตัวเงียบโอ้ยคีดตัวเงียบแล้วแหละไอ้ลูกน้องมันมาจากสกลนครมันมาจากขอนแก่นมันมาจากปอยเอ็ดมันมาทุกคนเลยมันบอกว่าท่านเรนประผมจะขอเข้าพบได้ไหม แล้วไเลยถามว่าประเรื่องอะไรเขาบอกไปไหมจะปรึกษากัน,จะ,กกนจะปรึกษากับท่านว่าปราสาทนี่เนะี่ยไอ้ที่กำลังคาราคาสร้างน,นี่จะทําต่อไหมไปเลยถามว่าเพ,เพราะอะไรล่ะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเงินเนี่ยที่มันทาที่ทาไปเนี่ยเขายังไม่ได้รับค่าแรงเลยหรือท่านเนี่ยจะให้ปิดงานเพียงแค่เท่านี้ กับผมจะได้ไปบอกเขาหรือว่าทำมีอะไรในใจที่บอกบอกบอกเขาบอกผมได้ไหมไอเราก็ยังไม่กล้าบอกว่าชัยวรมันทิเจ็ดท่านสวรรคตเพราะว่าเมืองเมืองพีมายเขาไม่รู้ว่าชัยวรมันทิเจ็สวรรคตแล้วเงินทองอเนี่ยเขาตัดออกแล้วเขาไม่ส่งเมืองเมืองเขาไม่ส่งมามาเหมื่อ่อน ทีนี้กับปาก้ขึ้นมาวหวเราก็เลยบอกว่าได้ถ้าจะคิดอย่างนั้นก็ได้เด้ออย่างเงี้ยให้เขาไปหาจิ้มทางองินก่อนเดี๋ยวมีเงินมาไหเดี๋ยวเราจะเรียกรับมามามาสร้างยอดใหม่ทีนี้ไอ้ไอ้พวกไอ้คนที่รับจา้างสร้างมันก็บอกว่าท่านเรนถ้าท่านสะดวกวันไหนก็เรียกกับผมได้เ,เด้อ ถ้าผมก็จะไปตามช่างมาแล้วการก่อสร้างปราสาทหินเนี่ยมันก็จะสมบูรณ์ขึ้นเพราะว่าชาวบ้านชาวเมืองแต่ละกลุ่มเนี่ยเขาขยากเห็นว่าปราสาทในบ้านของเขาในเมืองของเขาเนี่ยอะไรจะสมบูรณ์เขาฝากผมมาถามท่านไอเราก็ไม่รู้จะไปตอบเขาได้ยังไงเพราะว่าเงินนี้เนี่ยมันถูกตัดบอกแล้วเขาไม่ส่งให้เรา จากนั้นเป็นต้นมาตอปราก้ขึ้นมาว่ามันก็ะเลยขอลับไปก่อนฉะนั้นปราสาทในประเทศไทยมันจึงสร้างไม่เสร็จไอส้สกลนครไอ้ที่วางหินกนกาาดนั้นเนี่ยมันเิดจากว่าเราไม่มีเงินว่าจ้างเขาคือจริงๆแล้วเราไม่สามารถที่จะไปเก็บเงินทองเนี่ยจากคนในชุมชนแถบนี้มาสร้างได้เพราะว่า ทางวรมันเนี่ยเขาจะส่งมาจากราชสำนักโดยเฉพาะเขาจะไม่มีวันเถาจากชาวบ้านชเมืองเพราะเขาถือว่ากษัตริย์เป็นผู้สร้างให้ต้องการอยากให้ประสบนิกรน,นั้นเนี่ยได้เห็นความวิ่งใหญ่ได้สการะบูชาเทพเจ้าและก็ได้ถือศาสนานั้นเนี่ยเป็นที่พึ่ง ว่าจะสํานักลงทุนให้ทุกอย่างในที่สุดปราสาทที่วางละแกะละกกะขับไปมันเอาหินไปวางเอาไว้เดี๋ยวตามถนนหนทางตรมีไอตัวนี้เนี่ยเพราะว่าหนึ่งเรายกเลิกและการทำไปกันก็ไม่ได้ค่าแรงแล้วมันจะทำไปทำไมเพราะการทำไปก็เพราะว่าการเป็นลูกจ้างรับจ้างไน แล้วก็มาพูดถึงเรื่องของคำว่าทีนี้ทหารนะกระเด้เดินทางมาหาเราท่านก็บ,บอกว่านเรนผมขอขอคุยกับท่านสักนิดหนึ่งได้ไหมอาวมึงมาอีกแล้วไอ้หานกูย,ยังมาได้พักผ่อนในมงโผล่หัวขึ้นมาอีกแล้วมแีแต่เรื่องแต่เรื่องมันเรื่องอะไรกันนะกันหนาไว้ไอ้หาพวกนี้ เรื่องสําคัญเรื่องสําคัญเพราะว่าทําไมสําคัญริงๆิงเนี่ยกับผมนย่ยไม่มาหาท่านหรอกตอนเน,นี้ยังมีแม่ทัพที่จงรักทักหีกับชัยวรมันที่เจ็ดเนี่ยไอ้ที่วันรับได้ที่ซื่อสั์จริงใจเนี่ยที่ไม่คล้ายตัวแปลพักเนี่ยยังเหลืออยู่ห้าคนตอนนี้เขาปรึกษาหาเรือกันแล้วว่า เขาจะทำการสาบแช่งชิ้งชังห้ราชวงศ์วรมันไฮราชวชัยวรมันที่แปดเนี่ยล่มสลายภายในไม่กี่วันข้างหน้านี้แหละเขาก็าให้ผมเนี่ยมาเชิญท่านไปเป็นประธานพิธีเพราะตัวท่านเองนั้นเนี่ยคือสายเลือดวรมันคือแม่ทัพทั้งห้าเนี่ยเขาต้องการเพียงแค่ท่านไปนั่งไปนั่งเป็นประธาน ไอเราก็เลยพลับมาพูดอยู่แค่นี้ขึ้นมาไอเราก็เลยบอกว่าโอ๊ยแต่แต่กูเป็นเจ้าเมืองมาเนี่ยกูก็ไม่เคยทือดาบข่าคนแเจตีสร้างแต่ราสาทีชีวิตของกูไม่เคยแบกไม่ไม่เคยแบกความโกรธไม่เคยแบกความทยานอยากอะไรเลยอ่ะแล้วจะทำยังไงเราทำเนี่ย ท่านพอมีอะไรจะเป็นสักพิพยานว่าผมมาหาท่านอยจาน้อยน้อยแม่ทับทั้งท้าเขาจะได้เชื่อใจว่าผมเนี่ยมาหาถึงมาถึงขั้นแล้วจะบอกว่าได้ได้เอาอย่างนี้เด,เดี๋ยวกูจะเดี๋ยวกูจะเขียนหนังสือไปแล้วก็มาทับตากูให้เอาไปให้แม่ทับ ทั้งห้าโนาะูถ้ามันจะสาบแช่งชิงช้างจะฆ่าจองเวรนจองทารยังไงก็สุดแล้วแต่มันกูให้ซิธ์มันเต็มที่โพราถ้าเป็นเช่นนั้นแบบกับผมก็จะได้สบายใจว่าผมนั้นเนี่ยไม่โกกแม่ทับเราก็เลยเอากระดาษไอ้กระดาษฟอฟานน่ยเขาเรียกกระดาษไอ ระานแต่ก่อนแต่ก่อนนานๆน่ะเขียนหนังสือขึ้นๆขึ้ๆขึ้นมาไปสายประทับชุดขึ้นมาตะวนตะวนตะวันวนเอาเชือกมาผูกปั๊บก็ให้มันก็ใส่ไอ้มันต่อสายเนงเพราะเดี๋ยวใส่กระบอกไม้ไผ่อะชึบมันเกาะ่อยมันก็ขีมาไปโดนพอมันขีมาไปปั๊บ ว่าทักหนึ่งมันก็เลยเขาเรียกว่าสิบห้าวันนี่มั้งมันจะเดินทางมาหาธัรมีมาได้ความมีบเลง่งมาปับ๊บมันก็เลยนั่งมันก็เอามึงมึงมาเนื่อยงมึงนั่งพักก่าจะกินนั่งกินท่าก่อนเถอะผมอยากจะมารายงานท่านครับรายงานเรื่องอะไรก็เรื่องพิธีการสาบแช่งในครั้งนั้นแหละอา้าวพิธีการสาบแช่งเนี่ยมันมีจริงมี มันมีจริงแล้วก็น,น่าจะสมเร็จจริงเพราะว่าฤาษีสิบห้าตงกนเนี่ยท่านเดินทางออกจากเขามาจากถ้ำมาเนี่ยมาประกอบพิธีเพื่อต้องการอยากทวงความยุติธรรมใกับชัยวรมัที่เชยคืน<อ>เขาทำกันยังไงไหลพิธีกรรมน่นนะจริงจริงเรากับผมเนี่ยอไม่เคยรู้หรอกว่ามันเป็นพิธีกรรมที่แปลกนะท่าน เขาก่อไฟแล้วเขาเก่ากับพระทองหลวงนี่นะร้อยหูร้อยโซเนี่ยสี่หูเนี่ยเอาไปแฟนเอาไหวอยู่บนอยู่บนไหนเขาเรียกว่าอยู่บนตันสามขาแล้วเขาก็จุดไฟเผาจนกระทะนี่มันร้อนแล้วต่อจากนั้นเขาเกาหอกเอาดาบเอาทวนเอามีดเอากริช มัดก,กันเลยแล้วก็เอาไอ้เอาเอาองเอาคมน่ะขึ้นฟ้าเอาตัวมันนะ่ะเอาด้าบมันนะ่ะลงก็ะดิลงยงกระะทักที่นเลือสีเนี่ยทั้งสิบห้าตนเนี่ยท่านก็เลยทำพิธีสวดสาบแช่งก็ให้ฟ้าดินได้รับรู้ว่าที่ต้องสาบแช่งเนี่ยแตเพราะว่า บุคคลผู้ทำกระทำต่อไัยวรมันสิเจตนี้เนี่ยสมควรจะได้รับไยพิบัติเพราะตั้งแต่สิ้นราชวงศ์ชัยวรมันตรีกมาเนี่ยไม่มีกระซับคนไหนหรอกที่จะทะนุถนอมพระศกนิกรเนี่ยแบบเอาจริงเอาจังเข้ากับชัยวรมันติีเจต และก็เป็นกษัะซย์คนเดียวที่ระสคนิครเนี่ยเข้าถึงตัวและก็รักไช่เป็นดูมากที่สุดถึงกับขนาดว่านี่คือเป็นบิดาแห่งกะซัดเลยละ่ะในดูสีท่านจะเลยพูดลำพึงลำพันกันขึ้นมาแบบเอาจริงเอาจาังสะเลยบอกไว้ว่าถ้าการสาบแช่งในครั้งนี้เนี่ย มันจะตกนรกเจ็ดเจ็ดคุ้มเจ็ดเจ็ดชาเขาก็พร้อมที่จะยอมตกแต่เขาเองเนี่ยคนไม่ได้ที่เห็นคนถอยซาตานโทดชั่วถืออาพิิ์เนี่ยไม่มีทศพิษราสธรรมเนี่ยขึ้นมาครอง แล้วก็อ้างเดชานุภาพบางอย่างลบรัศมีของชัยแล้วมีหน้ำซ้ำตอนที่ท่านนั้นยังมีชีวิตอยู่บรทอนทูวิธีทางเพื่อให้ชัยรมันทิจ็เนี่ยจนดอกแล้วก็แพ้ภัยตัวเองแต่ด้วยเหตุบุญที่ชัยระมันทิจ็นั้นเนี่ยสะสมมานาน ทำให้ชชยรมันท่เจ็ดนั้นเนี่ยไม่ได้ลงจากตำแหน่งการเป็นกษัตริย์และก็เป็นแลว้วก็ต่อแลว้วก็แถมยังทำหน้าที่การเป็นกษัตริย์ที่สมบูรณ์ที่สุดแห่งราชวงศ์วรมันเท่าที่กษัตริย์ขอมนี่เนี่ยเคยมีเคยปกครองบ้านเมืองมาฉะนั้นการศาดแช่งในครั้งนี้เนี่ย ถ้ามันจะเป็นไปเพื่อความล่มจมของตักศูนไัยวรมันที่แปดก็ถือว่าสมเหตุสมผลแล้วขอให้ฟ้าและดินจงเข้าใจการสาบแช่งของพวกเราเหล่าฤาษีที่กระทำในครั้งนี้ด้วยโถิจากนั้นฤาษีก็เลยเรียกทหารเนี่ยเขาเรียกว่าแม่ทัพทั้งห้าเนี่ย ปีดเลือดปีดข้อมือและเต่าเลือดใส่ขันปีดทั้งห้าคนพอปีดทั้งห้าคนขึ้นมาเต่าเลือดอันนี้ไปให้ดีสีนี่ทันสิบห้าปีเนี่ยทำการสาดเช่นแต่ว่าสวดถึงเจ็ดวันเจ็ดคืนเออสวดถึงเจ็ดวันเจ็ดคืนถามว่าเลือดมันต้องตาดแล้วปัดอีกับมันเนี่ย ก็ปากฏขึ้นมาว่าพอแตกีดเลือกเสร็จปับ๊บก็ไปให้ฤาษีฤาษีแต่ก็สวดมนต์พุมพันพุรมพันพุรมพสวดไปสวดมาฤาสีนั่นก็เลยให้ไอ,อาหารนี่ให้แม่ทัพทั้งห้าคนดื่มเป็นคนละอึกละอึกละึกละึกแล้วก็ให้สาบานตัว ไอ้แม่ทัพทั้งห้าคนก็นเลยพูดตอหน้าไฟกำลังลุกชดช่วงในขณะนั้นว่าการกระทำของพวกมึงในคันนี้เนี่ยไม่เป็นที่ยอมรับของประสบนีก่อนแม้กระทั่งกูมึงก็ยังจองเวรจองจมเข็นข่าข่าขอบรัวของกูคนแล้วคนเล่าเพื่อต้องการอยากให้กูจนตอกแล้วต้องไปรับใช้มึงแต่ว่าคนอย่างกู มีศักซีและก็มีดีพอที่กูขอเลือกนายเป็นแค่คนเดียวคนอย่างกูจะไม่ขอมีนายสองถ้าตาบใดที่แผ่นดินของกูไม่ลบหน้าไม่ลบหน้ากูหลังจากที่กูสิ้นคำอธิษฐานอย่างนี้ถ้ากูจะเหม็นซาตานส่วนบดบาทการเป็นโจรถ่อย คนล่มราชบัลลังพวกมึงก็อยากกอนกูเลยเพราะวันนี้คือสิ่งที่มึงหนะักควรจะได้รับจากพวกกูแล้วกูทั้งห้านี่แหละจะขอเป็นตัวแทนประสบนิกรรทุกคนที่พวกมึงในเหยียบย่ำได้ขยี่หัวใจแทนที่พวกมึงนั้นเนี่ย จะเรียนรู้ชีวประวัติของกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่เพื่อจะนำมาเป็นแบบอย่างของกษัตริย์องค์ต่อไปแต่พวกมุึงนั้นเนี่ยเห็นชัยวร,รมันทีเจ็ดแล้วตานประเจ็บปวดวิิชาริษยาและกระจองเวนจองกล่ำบันทนชีวิตทุกวิธีทาง เพื่อให้ท่านนั้นสวรรคตเร็วบึงจะได้เสวยสุขกรับอำนาจวาสนาที่ท่านนั้นฟูมฟักบ้านเมืองมาด้วความจเจริญรุ่เรงเรืองหวังว่าเมืองน่าจะตกจหวังว่าเมืองนั้นเนี่ยจะเป็นหนูตกทั้งเข้าสายโดยที่ว่าทรัพย์สมบัติของไัยรมันติเชษนั้นเนี่ยท่านหามาอย่างมากมายแต่เอาเถอะ กูไม่ได้ให้มึงไปสเสวยซุดถึงขนาดนั่นหรอกแม่ทัพทั้งห้าคนนี้ขอเอาเลือดและชีวิตเป็นประกันว่าถ้าตาบได้แผ่นลินไม่ครบหน้าจะไม่มีใครหลบยุดความชั่วร้ายของกูที่มีต่อบัลลังของมึงได้ต่อจากนั้นเป็นต้นมาตอดดึงเป็นคนละอึดเซ็ตปับ๊บต่อไปให้ฤาษีฤาษีเนี่ยขันก่อนเลยเดินมาเนี่ยเดินมาขันไปเอาเลือดเนี่ย เทศา์เข้าไปในในไอเขาเรียกว่าในในเอ็นล้าในเอนอกในเอนทวนที่มันที่มันล่อนล่อนอยู่เนี่ยเอาเลือกเทศาดไปเทาสาดไปให้มันหมดทำพิธีกรรมอยู่อย่างนี้นี่ยเจ็ดวันเจ็ดคืนด้วยกันไม่เป็นตาลับไม่เป็นตานอนแม่ทัพทั้งห้านี่ก็สู้ตายกันไปข้างหนึ่งเพื่อต้องการอยากจะคิดบัญชีหรือสีทังก็ไม่ถอย ไม่กินข้าวไม่กินหน้าไม่กินอะไรไม่เลยเพื่อต้องการอยากจะทวงความยุติธรรมหลังจากนั้นเป็นต้นมาก็ไม่รู้ว่าราชวงศ์วรมันเนี่ยต่างก็ล่มสลายด้วยคำว่าหนึ่งมีศัตรูสองทางทางที่หนึ่งเกี่ยวใต้เรื่องเหล่านี้เกี่ยวกับแม่ทัพของชัยวรมันที่เจ็ดอันที่สอง ห้าหัวเมืองก่อการกรบฏแยกตัวเป็นอิสระเพรอจากนั้นข่าวของราชวงศ์วรมันที่แปดตอแแ่งทายออกมาว่าิไม่นานดอกก็จะล่มสลายเพราะตอนนี้เนะี่ยก็ระแค่ประคับประคองเอาทหารไปตีตรงนั้นทีเอาทหารมาตีตรงนี้ที และที่สําคัญที่สุดทหารที่เคยจงรักภักดีต่อชัยวรมันที่แปดนี้เนี่ยออกปากเลยว่าทําไมมันไม่มีความสุขเหมนกับอยู่กับชัยวรมันที่เจ็ดหรือว่ากษัตริย์คนนี้มารมีไม่ถึงที่จะมาปกท้องบ้านเมืองต่อจากนั้นนกสองหัวต่างๆก็เริ่มเห็นเนาหัวของตนเองแล้ว เริ่มเห็นเงาหัวเงาหัวไปเงาหัวมาแต่ทีนี้นับจากนั้นเป็นต้นมาอีกไม่นานนะก็ปรากฏขึ้นดดมาว่าสงครามการเมืองที่มันเกิดขึ้นทับทมเมตนั่นคือการสบแท่งในอดีตชาติที่มันมีที่มันมีการข้าล่างของพระบา